งานต่อวงจรการทำงานแบบอนุกรม อุปกรณ์ 1. กระบอกสูบ2ทาง 2. วาล์ว 5/2 แบบโซลินอยด์สปริง 3. Push button switch อธิบายหลักการทำงานของวงจร เมื่อกดสวิตช์ S1 และ S2 ทำให้เกิดอำนาจแม่เหล็กที่โซลินอยด์ Y1 ทำให้วาล์ว 5/2 เปลี่ยนตำแหน่งลมจากรู 1 จะไหลไปที่รู 4 ทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออก และเมื่อปล่อยสวิตช์ S1 หรือ S2 สวิตช์จะตัดวงจรทำให้ไม่มีกระแสไหลผ่านที่โซลินอยด์ Y1 สปริงจะดันให้วาล์วกลับสู่ตำแหน่งเดิม ส่งผลทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่เข้า